บุรีค่ะ เปิดออดิชั่นเป็นจังหวัดแรกนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะออดิชั่นจาก ห้าสิบ คนให้เหลือ สี่สิบ คนนะคะ โดยมีแบ่งเป็นรอบความสามารถต่างๆนะคะ ให้ครบทั้ง สี่ ด้านที่บอสต้องการนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้ง สี่สิบ คนที่เข้ารอบวันนี้นะคะ เราจะคัดจังหวัดละ หนึ่ง คนนะคะ ที่ได้คะแนนสูงสุดจากทั้งพี่ฟ้า น้องชาลอตแล้วก็กรรมการทุกท่านนะคะ เพื่อเข้า Fast Track นะคะ Top สิบ ของจังหวัดทันทีนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาได้ทราบกันว่าแต่ละคนนอกจากหน้าตาสวยแล้วเดินดีแล้วความสามารถพิเศษคืออะไร คิดว่าวันนี้ต้องมีคนแจ้งเกิดอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ จริงๆ สี่ บี เลยใช่ไหมคะ ที่ต้อง
สี่ บี ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ บอกได้ไหมคะ
คือ body body นะคะ beauty and brain นะคะ และแน่นอน
อ่า
business ค่ะ วันนี้จะมีการแข่งขันการไลฟ์สดกันด้วย
ค่ะ
ซึ่งงานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของเกมโชว์นะคะ เป็นครั้งแรกในวงการนางงามที่ออดิชั่นในรูปแบบของเกมโชว์แบบเต็มรูปแบบค่ะ ยังไงติดตามกันได้ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ จริงๆเป็น business เต็มตัวเลยปีนี้ก็ต้องต้องหา T-pop ให้ได้ มันโจทย์มันยากขึ้นยังไงบ้างคะ
มันยากขึ้นตรงที่บางทีบาง type ของนางงามอะค่ะ ที่เราเคยติดภาพนางงามที่ตัวสูงเป็น
อืม
beauty queen วันนี้อาจจะเปลี่ยนไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ายังมีความสูงสวย beauty queen แต่มีความสามารถเฉพาะตัวที่เหมือนพี่อิงฟ้าอย่างเงี้ยแน่นอนว่าได้เข้ารอบแน่นอนค่ะ
อ่า ค่ะอิงฟ้าชาลอตเป็นคณะกรรมการเราค้นหาแบบไหนดีคะ
ก็วันนี้อยากให้น้องๆเป็นตัวเองค่ะ เหมือนว่าจริงๆเราเราคิดว่าเสน่ห์ทุกอย่างในเรื่องของความสามารถอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดคือเราก็จะหาคนที่มี charming ที่แบบมีเสน่ห์เราแบบว่าหยุดมองไม่ได้ แล้วก็มีความเป็นตัวเอง มันก็จะทำให้โดนตกอยู่แล้ว
บอส request มาไหมคะส่วนตัวว่าอยากได้แบบไหน
แบบไหนสเปคไหนเออ
แบบอิงฟ้าหรือเปล่าอิงฟ้าไปเลยชาลอตไปเลย
จริงๆ หนูได้มีการถามแล้วค่ะว่าแบบว่าปีนี้บอสแบบมองหาอะไรอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยคือเขาก็อยากได้อย่างที่บอกว่ามันมีการเพิ่มขึ้นมาก็คือมีความเป็น T-pop หรือว่า K-pop อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหาคนที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องการเต้นมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกคือเสน่ห์อันนี้คือสำคัญที่สุด
เรียกได้ว่าขานรับเวกองแม่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่จะส่งห้าสาวไปเหมือนกับเดบิวต์ที่
ใช่ค่ะ
เดบิวต์เกาหลี
เกาหลีไงค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
ไปเรียนที่ไหนยังไงอะคะ
เอ่ออันเนี้ยเบื้องต้นหนูก็ยังไม่ทราบแต่ว่าทราบพร้อมๆทุกคนในวันนั้นเลยก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะลึกๆก็แบบว่าแอบอืมอิจฉาเหมือนกันปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ๆ
แสดงว่าจะมีเกิร์ลกรุ๊ปจากมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้แน่นอน
คือเมื่อคืนนี้บังเอิญได้พี่คุยกับพี่ณวัฒน์ พี่ณวัฒน์บอกว่า ห้าคนที่ได้เข้ารอบ T-Pop เนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็น ห้าคนที่มงนะ
อืม
แยกส่วน
หมายถึง
แยกส่วน
กันค่ะ อาจจะเป็นคนมงที่ได้ไป train ด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คนละรางวัลกันกับคนมงค่ะ
ต้องเป็นคนที่มีความเป็น star
ใช่ค่ะ
มากกว่าเดิมเหมือนปีที่แล้วคือหมอลำอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้คือ T-pop ใช่ไหมคะ
ทีป๊อป
ค่ะ
นอกจากร้องเพลงได้เต้นได้แล้วเนี่ยมิสแกรนด์ที่เป็นไอดอลแบบนี้ต้องหาเป็นยังไงอย่างของมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีเองก็มี The Idol ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆ ไอดอลในไอดอลในทุกด้าน ทำไมฟินถึงเลือกพี่ฟ้ามาเป็นกรรมการเป็นคนแรกที่อยู่ในใจ เพราะว่าพี่ฟ้าครบทุกด้าน
อืม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเลือกคนที่มีทักษะในทุกๆด้านเพื่อมามาช่วยในการตัดสินเพราะพูดตรงๆว่าฟินก็ไม่ได้มีความสามารถในด้านการร้องเพลงหรืออะไรก็ตาม หรือการแสดงก็ต้องอาศัยคนที่ครบทุกด้าน วันนี้เราต้องการคนที่ครบทุกด้านจริงๆ ที่จะมาเป็น star ค่ะ ที่จะมาเป็นดาวที่จะมาเป็นไอดอลของทุกคนค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
อย่างมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีมันก็ประกวดด้วยแบบด้วยเอ่อแบบเอ่อเรียลลิตี้มีการคัดออกแต่ละสัปดาห์ด้วยหรือเปล่าอย่างวันนี้ก็สิบคนต้องคัดออก
เรียลิตี้
วันนี้ สิบ คนคัดออกค่ะ แต่ว่าในแต่ละสัปดาห์ไม่ได้คัดออกนะคะ ก็อยู่ไปตามปกติ แต่ว่าก็จะไปตัดสินวันมงกันตามปกติค่ะ เหมือนการประกวดทั่วไปนะคะ
แสดงว่า final ของกรุงเทพสระบุรีจะเหลือแค่สี่สิบคนถูกไหมครับพี่
อ่า final ของกรุงเทพ ยี่สิบ คน และ final สระบุรี ยี่สิบ คนค่ะ เราจะแบ่งกันชัดเจนเลยค่ะว่าใครอยู่จังหวัดไหนนะคะ แต่วันนี้ต้องมาดูว่าจังหวัดไหนถูกตัดออกเยอะ
อืม
อาจจะต้องเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่ามีอะไรติดตามกันได้ค่ะ
ความแตกต่างของสิ่งที่กรุงเทพตามหากับสระบุรีตามหาคืออะไรคะ
เอาจริงๆเราคือต้องการต้องการทั้งสองคนที่ในรูปแบบที่ต้องการที่กองใหญ่ต้องการทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะแตกต่างไปในเรื่องของความสามารถ ถ้าสมมติว่าจังหวัดหนึ่งร้องเพลงเก่งอีกจังหวัดหนึ่งก็อาจจะมีเสน่ห์ในรูปแบบอื่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปคู่กันได้ค่ะ
ค่ะมุมมองของการจัดประกวดนางงามอะค่ะที่ปีนี้มันกลายเป็นกลยุทธ์การทางทางการตลาดเงี้ยค่ะทำให้คนนอกเนี่ยบางคนก็มองว่านางงามจริงๆอาจจะเป็นต้นแบบของสังคมหรือเปล่าแต่พอเปลี่ยนแบบนี้ปั๊บเนี่ยอย่างอิงฟ้าชาล็อตเองเป็นนางงามรู้สึกยังไงคะที่เรากลายเป็นแบบว่าหนึ่งในแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ต้องต้องบอกว่าช่วงแรก
อืม
ๆ เราก็กว่าจะได้รับการยอมรับก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันก็พิสูจน์ให้ให้ใครหลาย ๆ คนเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยบางทีมันทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กยุคใหม่ได้ในการกล้าเป็นตัวเอง แล้วก็ในการที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง แล้วมันสามารถต่อยอดตัวเรา ชีวิตครอบครัวเราคนข้างหลังรวมถึงองค์กรได้ เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ประสบความสำเร็จได้ ก็ถึงถึงได้บอกว่าวันเนี้ยฟ้ามองหาคนที่เขามีความเป็นตัวเอง
อืม
อาจจะไม่จะต้องสวยอย่างเดียว ร้องเพลงเพราะอย่างเดียวอาจจะเต้นทุกอย่างอาจจะไม่ต้อง perfect ก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันผ่านการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้ เราเอามาเราเอามาแบบฝึกฝนได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เราละกดดันไหมวันนี้ต้องมาเลือกน้องๆห้าสิบคนน่ะ
ชาลอตบ้าง เออเป็นคณะกรรมการแล้วว่า commentator
จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเป็นคนเลือกใครเลย เพราะว่าเราก็เคยอยู่ในจุดๆที่แบบโดนเลือกมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็คือถ้าถามว่ามองหาอะไรคือหนูมองหาเสน่ห์ดีกว่า
เออเออ
เพราะว่าเอาความสวยต่างๆเนี่ยทุกคนสวยเหมือนกันหมดมีความสวยในในความต่างแต่ว่าเสน่ห์มันเป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดคนให้แบบว่ามาชอบมารักเราได้ แล้วก็ส่วนในเรื่องของด้านแบบร้องเพลงเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้เหมือนของตัวหนูเองหนูก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาจากตรงนี้ก็ใช้เสน่ห์ตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะวันนี้ก็มองหาคนที่แบบมีเสน่ห์แล้วก็ดู charming ที่สุดตรงแบบตอนอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พี่ฟิน
เห็นว่าวันนี้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกพี่ฟรีนเซ็นเช็คสดๆเลยเหรอคะ
เซ็นไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยังไงบ้างรางวัลยังไงบ้าง
รอแค่ รอแค่บัตรประชาชนมาแนบเซ็นรับเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ ทั้งหมดวันนี้กี่กี่กี่
กี่รางวัล
กี่รางวัล
กี่รางวัลครับพี่
คะ
ก็ สี่แสนบาทนะคะ คือรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท สี่สิบ รางวัล แล้วก็คนตกรอบอีก หนึ่งพัน บาท คนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ค่ากลับ ค่ารถกลับบ้าน
ห้า
ค่ะ
น่ารักจังเลย
เรียกได้ว่าจุกมากเลยนะคะเรา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ค่ะ
อันนี้แค่รอบออดิชั่นแล้ว
อันนี้แค่รอบออดิชั่นค่ะ ส่วนในรอบอื่นก็อย่างที่บอกว่า โดยรวมแล้วรางวัลเรายังคงเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เบื้องต้นตอนนี้รางวัลรวมจังหวัดละนะคะ ประมาณ สองล้านสามแสนบาทต่อหนึ่งจังหวัดนะคะ จังหวัดละก็รวมเป็นสองจังหวัดก็ประมาณ สี่ล้านหกแสนบาทค่ะ จัดหนักจัดเต็มแล้วก็มีอาชีพได้เป็นเจ้าของแบรนด์ พี่ฟินก็ช่วยไลฟ์ขายจนหมด ก็ทุกคนก็เรียกว่ามากรุงเทพสระบุรีก็มีเงินกลับบ้านแน่นอน มีเงินไปต่อแน่นอน แล้วก็ลงทุนให้ในการเข้าประกวดจนถึงนาทีรับมงเลยค่ะ
พี่ฟินฝากถึงรอบต่อๆไปของสระบุรีกรุงเทพครับ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากในรอบต่อไปนะคะ จะมีอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คือรอบการเปิดตัวผู้เข้าประกวด ซึ่งเราจะมีการเปิดตัวผู้เข้าประกวดในชุดสุดหรูนะคะ รวมถึงการประกวดดีไซเนอร์ในวันนั้นด้วย ผู้เข้ารอบดีไซเนอร์ทั้ง สี่สิบ ท่าน ซึ่งมีอายุต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า ปีนะคะ จะได้ตัดชุดจริงๆ ให้ผู้เข้าประกวดของเราทั้ง สี่สิบ คนนะคะ ใส่โชว์ในงานเปิดตัวผู้เข้าประกวดค่ะ แล้วเราจะเดินแบบแคทวอล์กแบบระดับโลก
อ๋อ
นะคะเอา reference ระดับโลกแล้วกันนะคะ ที่ Benedict Studio ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีเข้ากองประกวดกันในวันที่ เจ็ด ค่ะ กันยายน และประกวดรอบ final นะคะ เราจะเริ่มกันที่รอบ อ่า เรียกว่าเป็นรอบชุดว่ายน้ำนะคะ เราขอเปลี่ยนเป็นรอบชุดว่ายน้ำในวันที่ สิบสาม กันยายน ส่วน สิบห้า กันยายนเป็น final Miss Grand กรุงเทพ สิบเจ็ด กันยายนเป็น final Miss Grand สระบุรีค่ะ แต่เบื้องต้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ก็จะมีการขายบัตรเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะพื้นที่จำกัดนะคะ ก็จะเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ รวมถึง อ่า ท่านที่สนใจนะคะ สปอนเซอร์ต่างๆนะคะ เข้าร่วมงานในการเปิดตัวผู้เข้าประกวด ซึ่งแปลกแตกต่างยิ่งใหญ่และมีการมอบรางวัลให้กับดีไซเนอร์ที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลรองในวันนั้นด้วยค่ะ เราจะมาดูชุดจริงของดีไซเนอร์กันในรูปแบบของไทย Civilization ค่ะ
พี่ฟรีนจัดใหญ่มากจนแบบว่าคนเอาไป <laughs> คือพูดถึงพี่ฟรีนในความยิ่งใหญ่ที่แบบโอ้
เข้าใจค่ะ เมื่อวานจามทั้งวันเลยค่ะนะฮะ
อ่ามีคนพูดถึงเราเยอะพอสมควร
เอออาจจะมีถูกพูดถึงในวงวงนึงอะไรอย่างนี้รู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆรู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่อยู่ตรงนี้แล้วผลงานเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ได้รับคำชมจากทุกๆคนที่อยู่ในวงการนางงาม เพราะเราก็ยังใหม่ แต่สิ่งที่ฟินคิดก็คือทุกครั้งที่ได้ทำจะทำเต็มที่เสมอ ส่วนผลลัพธ์จะออกมายังไงนั่นคือว่าเราจะทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ดีใจที่ได้เป็น inspire ให้ใครหลายๆคนค่ะ
ปีนี้แม่ฟีน
หวังแบ็คแบ็คตำแหน่ง พี ที ยอดเยี่ยมไหมคะ
ถามว่าหวังไหม อยากให้แบ่งให้ท่านอื่นด้วย เพราะว่ามีหลายๆท่านที่มีความสามารถไม่แพ้กัน ส่วนฟินอยู่ตรงนี้ขอรักษามาตรฐานและทำให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
แล้วแม่มอร์ฟินอ่าปีนี้ต ตั้งรับเรื่องดราม่าไว้ยังไงบ้างเพราะปกติก็จะมีความกระแสดราม่ามาให้เราตลอด
ใจบางมากเลยค่ะปีนี้ คือตั้งรับคือฟินมองว่า ความเงียบ และการทำงานให้ดีคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อ่า
ฟินตั้งคิดว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเปล่าประโยชน์ที่เราจะโต้ตอบกับคนที่เขาไม่ได้มีตัวตนจริงๆอะค่ะคิดว่าการทำงานของเราและสิ่งที่เป็นตัวตนของเรามันจะพิสูจน์ทุกอย่างเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะอิงฟ้าบ้างกดดันไหมกับความที่แบบว่าปีนี้กลายแบบทั้งอิงฟ้าทั้งชาลอตกลายเป็น role model ให้กับการ
เป็นมิสแกรนด์
เฟ้นหามิสแกรนด์ปีเนี้ย
สำหรับหนูหนูไม่ไม่ได้กดดันค่ะ เป็นกำลังใจให้ดีกว่าสำหรับน้องๆ เพราะเราก็รู้ว่าทุกคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็อยากจะมาทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวอยากมีอนาคตที่ดีก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ แล้วก็อันไหนที่ดูแล้วแบบเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆได้ ก็อยากให้น้องๆเอาไปใช้ อย่างเช่นความพยายามความตั้งใจที่กว่าเราจะมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็มันก็ไม่ง่าย แล้วก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ เพราะฉะนั้นก็ ถือซะว่าอย่างน้อยน้องๆในปีนี้ยังโชคดีตรงที่ว่า หลายๆ คนเริ่ม open และเปิดใจในการมองนางงามในรูปแบบใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ชาลอตล่ะลูก
อ่ะแล้วชาลอตล่ะชาลอต
ก็ไม่ไม่กดดันค่ะ ก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ระยะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยการเป็นตัวเองก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จะมองเราเป็นไอดอลก็ได้ก็มองในด้านที่ดี เพราะว่าคนเราก็มีทั้งดีและไม่ดีก็ ถ้าจะมองก็โฟกัสในสิ่งดีๆ แล้วก็นำไปพัฒนากับตัวเองแค่นั้นค่ะ
ก็แสดงว่ารุ่นพี่ได้ปูทางไว้ให้แล้วกลุยทางไว้แล้ว
คุยกัน
หลังจากนี้ไปก็เดินได้เลย
เออ
เออ
ก็
<laughs>
คือต้องบอกว่าตอนปีฟ้าอะมันค่อนข้างมีดราม่าแล้วก็หลาย ๆ คนก็จะมีกรอบสำหรับภาพของนางงามว่าจะต้องเป็นแบบนี้ แต่ฟ้าว่าด้วยความที่พอเวลามันผ่านไป ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนโดยเฉพาะคนไทยเปิดการมองเอ่อให้การยอมรับนางงามในรูปแบบด้านความสามารถอื่น
เปิดใจ
ๆ อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ในด้านการเป็นตัวเองด้วย เราก็รู้สึกว่าใครที่มาในปีนี้ถือว่าโชคดีมาก
อืม
ๆ ขนาด พี ดี อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบ
เออ
ในปีเรายังไม่ยังยังไม่ได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นเรามองว่ามีคนปูทางไว้ให้เยอะมากมายขนาดนี้ขอให้ทำให้เต็มที่กับสิ่งที่แบบว่าในแต่ละด่านที่จะมาถึงจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ย
ยังมีขรุขระบ้าง
เอออย่าง
เพราะเพราะของอิงฟ้าเองคนก็ไปต่อแถวดูหมอดูที่เราไปดู
โอ้
เออจริง
ว่า
รู้
ฉันจะเป็นอิงฟ้า
รู้ใช่ไหมว่า
จริงนี่ตามหา
คนหาคนหา
เออฉันจะเป็น
อยู่นะ
หมอดูอิงฟ้า
อิงฟ้าได้ไหม
ไม่แล้วถ้าของอิงฟ้าทั้งชาลอตเลยนะ ที่ตามอ่ะ
เออ
ที่ตามหมอดูว่าฉันจะเป็นอิงฟ้าฉันเป็นชาลอตได้ไหม
จะไม่ ใจคอจะไม่เปิดเลยใช่ไหม
จริง
จะเป็นจะเป็น
ไม่เปิด
ช่องไฟ
ทำไมกลัวคนไปแย่งคิวเราเหรอ
กลัวคนแย่งคิวเหรอ
ไม่อิงฟ้าอิงฟ้ารู้ยังว่าตอนนี้ทุกคนเขารู้แล้วว่าคือหมอดูที่ไหน
ใช่เขาต่อแถวคลอง
แล้วตอนเนี้
แล้ว
สี่
แล้วค่าครูอ่ะมันจากหนึ่งพันตอนนี้มันขึ้นเป็นสามพัน
ยคิวถึงปีหน้าแล้วนะ สามพันเลยนะ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่เราพูดออกไป
เออ ดีมามันเพิ่มอ่ะ
แต่จริงๆมันก็ทำให้เหมือนวงการนี้กลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฟ้าเชื่อว่าการดูดวงมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะมันไม่ได้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ดูฟ้าแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ทุก
ขับเคลื่อน
อ่า
อย่างมันสามารถแบบอันไหนที่ดีเราเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้อันไหนที่ไม่ดีเราจะได้อ่ะระมัดระวังเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ทั้งหมดของคนที่หาหาเจอซึ่งเราก็ดูหลายท่านแล้วเราก็มาพูดรวมๆกันก็อยากจะ
อ่า อ่า
เกิดแล้วนะว่าดูหลายที่นะเออตามให้ครบนะเก็บให้ครบนะ
บอกว่า แต่ก็ยอมใจยอมใจในความพยายามที่แบบว่าโอ้โหไปหากันจนเจออะไรเงี้ยแต่ว่าให้ให้หมอดูท่านได้พักบ้างเพราะว่าเขาก็อายุเยอะมากๆแล้วด้วย
กระจายรายได้สุด
แต่ของชาลอตก็คือจะไม่บอกเลยว่าดูหมอไหน
ๆหลอดไม่บอกเลยเหรอ
ก็มีมั่งเปล่า
กลัวคนไปแย่ง
ไม่เอา
ไม่เอา
หรือว่าไง
คือทุกวันนี้แค่ลงหน้าทองแล้วคนรู้คนก็ไปจนอาจารย์ไม่มีคิวว่าง
โอ
ไม่มีคิวให้เราใช่
ให้แล้ว
้
ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องเรื่องสายมูขอบอกเลยว่าหนูไปสุดอยู่แล้ว แล้วก็
เออ
แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนแบบห้าสิบห้าสิบก็อยู่ที่ตัวเราด้วย แล้วก็ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการแบบในการรับฟังหมอดูอะไรอย่างเงี้ยคือ
จะ
ไม่ไม่ไม่พูดไม่บอก
ไม่มีป้ายเหรอไม่มีป้ายเลยเหรอ
ก็คือถ้าบอกไปปุ๊บเดี๋ยวคนจะไปเดี๋ยวเราจะไม่มีคิวหมอดูจะไม่มีคิวให้เรา
ไม่ไม่ ไม่เอาไม่ไม่บอก
หลังไมค์ก็ไม่บอกเหรอ
ขอขอไม่บอกดีกว่าใช่ใช่ใช่
อิงฟ้าทุกวันนี้ยังคิดอยากจะกลับไป
ไปดูเหรอคะ
ต้องต้องกลับไปเช็คอีกไหม
เคยคิดค่ะแต่ว่าไม่ใช่ท่านนี้หรอกจะเป็นอีกท่านหนึ่งที่ที่
เอออีกท่านหนึ่ง
เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวไปหาดูกันเอง
ไปตามอีกเถอะ
อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง
เพราะว่าครบสิบปีที่เขาดูไว้แล้วเกือบเกือบจะครบแล้วอะไรเงี้ยเขาดูฟ้าไว้ประมาณถึงสามสิบสองแต่ว่าตอนนี้ก็อยากไปดูเพื่อว่าจะได้ระมัดระวังว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแค่เป็นแนวทางเฉยๆว่าแบบควรจะระมัดระวังเรื่องอะไร
อืม
อ่ะไม่งั้นรีวิวสามสิบสองปีที่จะครบสิบปีดูแล้วเขามีความแม่นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าฟ้า
บ้าง ถ้าเป็นคนที่ดู
สิบปีเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่คนนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็
อ่ะใช่ใช่ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่พูดถูก
อื มก็คือดูว่าฟันธงว่าเราเป็นอิงฟ้าทุกวันนี้แน่นอน
ใช่เขาก็พูดเหมือนแบบว่าเราจะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินในสิ่งที่เราตอนนั้นน่ะหนูมีตังค์ติดตัวอยู่แค่ไม่ไม่ไม่ได้ถึงหมื่นอะไรเงี้ยก็แต่ที่สิ่งที่เขาพูดก็คือมันก็เป๊ะเป๊ะว่าปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานไปด้านนี้นะอะไรเงี้ยใช่
อื
ใช่
มของหลอดลาไม่มีไปดูเพิ่มหรอ
มีค่ะ มีล่าสุดมีล่าสุดเพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีชง
อยู่แล้ว
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเบญจเพสก็คือ
สวยขึ้นเนาะ
คูณสองเลยเราก็เลยอยากจะไปดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นให้เราเพื่อได้แบบว่าระมัดระวังหรือว่าแบบว่าเก็บไว้คิดย้ำเตือนตัวเองในสิ่งที่แบบอ่ะให้ให้คอยมีสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวย
ก็ถือว่ารอดูแล้วกันว่ามันจะชงดีหรือชงร้าย
โซนโซนไหนเหรอโซนโซนไหนบอกบอกได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา
เอ้า
อันนี้อันนี้คือไปเช็คมาแล้วใช่ไหม
เพื่อจะตอบอ๋
เช็คแล้วค่ะล่าสุดเช็คแล้ว
แล้วแล้วแล้วเขาแนะนำยังไงบ้างให้เราเตรียมตัวยังไงบ้างกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
อ
ไพ่เปิดมาค่อนข้างไม่ดีเลย
โอ้โอืม
ไม่ดีเลยสักเรื่องหนึ่ง แต่ก็มีวิธีแก้ไขโดยการเอ่อเราเราต้องมีสติกับตัวเองก่อน แล้วก็หมั่นทำบุญเยอะๆ
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่เราได้รับมาเยอะเนี่ย แล้วบางทีเราไม่ได้ให้ออกไปเลย มันกลายเป็นว่าเหมือนเราไปดึงบุญคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็หมั่นทำบุญเยอะๆค่ะ
อ๋อ
แค่นั้นเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เตือนว่าต้องแบบไปนู่นนี่นั่น แต่ล่าสุดเนี่ยมันมีเอ่อคนให้ของไม่ดีมา ซึ่ง
อืม
ให้อาจารย์อาจารย์
แก้ให้
แก้ให้แล้วก็แบบมีการอาเจียนเป็น
เนี่ยเนี่ยจริงๆแล้วควรบอกนะหลังไมค์
อ่าอ๋อเหรอ อาเจียนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ก็ได้
แสดงว่าเป็นของของอะของดำอย่าง
ไม่ดีของไม่ดี
ของด
นี้เหรอเออ
ใช่ค่ะใช่
แล้วตอนนั้นเรามีอาการอะไรพี่ขอย้อนนิดนึง
เอ่อมีวิงเวียนศีรษะตลอดเวลากากระอวนเอ่ออาเจียนอยู่สามวัน อาเจียนเป็นสีแบบ สีดำเหมือนสาหร่ายอะแต่มันไม่ใช่เส้นผมมันไม่ใช่อะไรนะอันนี้คือไม่รู้นะ
อ่าอ่าอ่าเหมือนคนโดนของ
แต่ว่าอันนี้คือที่ที่ไปหาอาจารย์แล้วให้แกแบบว่าอาจารย์บอกว่างั้นไม่ต้องเอากลับงั้นเก็บไว้กับแกแล้วเดี๋ยวแกไปจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่าทำร้ายกันเลยขอร้อง
อ่า <laughs> อันนี้คือเป็นครั้งแรกของการเป็นนางงามแล้วโดน
ใช่
เอาเหรอแล้วจำได้ไหมว่าใครเป็นคนให้เรา
จำไม่ได้ เพราะว่าเราเราไปต่างจังหวัดหลายที่มาก แล้วก็ด้วยความที่ว่าพอคนให้ของมาเนี่ย อย่างเช่นแบบพระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของขลังเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะจะรับไว้เสมอว่าคิดว่าเขาแบบหวังดีไง
อ่า
กลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็ต้องระวังคนให้มากขึ้นด้วยไม่ใช่แค่
และอันนี้รู้ไหมว่าเป็นของกินหรือของ
อันนี้มันเป็นเอ่อ เป็น เป็นรูป
ำอ๋อ
รูปเป็นรูปไอ้เท่ง
อืมอ่ะฝากฝากถึงแฟนคลับว่าถ้าจะให้ของเราต้องยังไง
ดูได้เนาะ หนูไม่รับของแล้ว
<laughs>
ไม่รับแล้วจริงๆว่าหนูหนูกลัวมาก เพราะว่ายิ่งเป็นช่วงวัยที่เอ่อสติค่อนข้างหลุดเยอะหมายถึงว่าแบบสติกระจิตกระเจิงหายไปเวลาเจอเรื่องแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวก็ต้องคอยมีสติกับตัวเอง
เป็นจะเพศเออ
แล้วก็เดี๋ยวจะเบญจเพสแล้วปีชงอีกคูณสองก็เลยต้องระวังตัวให้มากขึ้นใน แทบจะทุกด้านเลยค่ะ
อ่าต้องเตือนต้องบอกต้องบอกตัวเองตลอดเวลาว่าฉันต้องมีสติ
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายมันก็เกิดกับตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะ
แต่หมอแต่หมอก็บอกใช่ไหมว่าเดี๋ยวดราม่ามันจะผ่านไป
รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา ต่อให้มันอยู่กับเราตลอดเวลาเราต้องตั้งรับกับมันให้ได้ ยอมรับแล้วก็ move on จะมาอยู่กับที่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีก็
อิงฟ้าชาเราขออนุญาตถามนิดนึงรู้สึกลำบากใจไหมครับที่ อ่าจะต้องไม่ยุ่งกับน้ำเพชร
ทำ
ซึ่งเป็น
สำสำหรับหนูถ้าเรื่องความสัมพันธ์นี้หนูขอไม่พูดถึงค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามัน sensitive ดีกว่าไม่พูด
แต่ถ้าสำหรับสำหรับหนูหนูมองว่า คือเราเราเข้าใจทั้งสองคนแหละ เราเข้าใจทั้งสองคน อาจจะด้วยวัยที่ค่อนข้างที่จะ มันมันต่างกันแล้วมันก็มีมุมมองความคิดแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ย คือเราก็เข้าใจในความในการในการสื่อสารของน้อง แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ที่บอสรู้สึก เหมือนเราเป็นคนตรงกลางอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าใจใจท้ายที่สุดก็ลุ้นอยากให้สองคนนี้ได้คุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน อยากให้จบลงได้ด้วยดีค่ะ
จริงๆเราจะเป็นกาวใจไหมด้วยความที่เราเป็นคนกลางเรารู้สึกว่าเราก็สนิททั้งคู่และเห็นใจทั้งคู่
คงไม่ได้ถึงกับกาวใจค่ะ แต่ว่าคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว ใครผิดพลาดตรงไหนก็อยากให้เข้ามา เคลียร์ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมากกว่าเพราะถ้าเราเป็นกาวใจเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ย
พูดคุยกัน อ่า
ฉันฉันพลาดตรงไหนหรือฉันอะไรตรงไหนก็อยากจะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ให้มีโอกาสได้เจอแล้วก็ได้ได้พูดคุยกันเพราะคิดว่าท้ายที่สุดบอสเขาก็เป็นคนที่ เหมือนเขาโมโหอ่ะแต่เวลาเขาเวลาผ่านไปเวลาเขาเย็นลงเขาก็เป็นคนที่เข้าใจ
ใจดี
จริงบอสเขาก็จะชัดเจนเรื่องรักลูกอยู่แล้ว
คนหนึ่ง ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่าตลอดระยะเวลาที่ที่จบการประกวดไปบอสเขาก็ชื่นชมน้ำเพชรบ่อยมากบ่อยมากจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันเก่งนะมันไปต่อยอดชีวิตมันได้อะไรเงี้ยคือเราก็มองว่าอาจจะมีเสียความรู้สึกบ้างในสิ่งที่แบบน้ำเพชรสื่อสารไปแต่เราก็เชื่อว่าน้ำเพชรก็คงไม่ได้ตั้งใจที่จะที่จะมีใช่ใช่ก็ก็เป็นกำลังใจให้หวังว่าจะจบลงได้ด้วยดีค่ะ
จะใช้คำผิดอ่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต